เช้าวันที่ 24 กุมภา 2564 คุยกันครับพี่น้องเช้าๆ ผู้ลางคนเพิ่นว่าการขุดสระนี่ ขุดเสียพื้นที่นาเพิ่นว่า ถ้าเราสิเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดการเกษตรนี่ หัวใจหลักที่สำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำเนาะครับเนาะ ขุดแล้วบ่ได้เสียหยังหลาย สระเราเลี้ยงปลาก็ได้ เอาน้ำมารดต้นไม้ รดผัก รดหญ้าเราก็ได้ ผมเชื่อว่าหลายหลายคนที่เฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเพิ่นอยู่ ต่อไปในภายภาคหน้าเมื่ออายุหลายขึ้น พอเฒ่าไป บริษัทหรือห้างร้านที่เราเฮ็ดอยู่ เขาก็อาจสิเลิกจ้างเราได้ เราเลิกจ้างเราสิไปเฮ็ดหยัง ในเมื่อเราบ่แม่นข้าราชการนะครับ ข้าราชการเพิ่นเฒ่าไปแล้ว เพิ่นเกษียณ เพิ่นก็ยังมีเงินกิน เงินบำเหน็จ เงินบำนาญ แต่เราเฒ่าไปแล้ว พนักงานเอกชน เฒ่าไปแล้วเราสิเฮ็ดหยัง การที่สิเปลี่ยนพื้นที่นาเป็นจั่งซี้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะครับเนาะ พ่อแม่หลายหลายคนอาจสิบ่เข้าใจ เราต้องค่อยเว้าค่อยคุย เบิ่งแนวทางที่เพิ่นสำเร็จมา ที่เพิ่นเฮ็ด เลือกเอาอันที่ถูก บ่แม่นลองผิดลองถูก หลายครับ เบิ่งเอาใน YouTube เพิ่นลองผิดลองถูกมาให้เบิ่งหมดล่ะ เราก็เลือกเอา กับแบบแผน เอามาประยุกต์ใช้กับแบบแผนที่เราสิเฮ็ด คิดว่าปลูกบักพร้าวหลายปานนี้สิปลูกเฮ็ดหยัง หนึ่งล่ะ สร้างพื้นที่สีเขียว ผมมักกินนำ ถ้ามีหลาย ก็แจกพี่แจกน้อง ผู้ใดอยากกินก็เก็บกิน ผู้ใดอยากเอาไปขายก็มาซื้อไปขาย หรืออยากขายเองเป็นอาชีพเจ้าของก็ขายเองก็ได้ อยู่นำความดู๋ความหมั่นเนาะ รดน้ำต้นไม้พึ่งแล้ว ได้มาคุยกับพี่กับน้อง แบ่งเฮ็ดครับ พื้นที่นาผืนนี้ 8 ไร่ เราก็แบ่งเฮ็ด 3 ไร่ 4 ไร่ก็ได้ เฮ็ดทีละเคิ่งก็ได้ เราเฮ็ดเราบ่ได้เฮ็ดทั้งหมด เราเฮ็ดเหลือพื้นที่นาไว้นำ แต่สำหรับเฮ็ดนาแล้วมีอีกแปลงหนึ่งนะครับเด้อ 5 ไร่ กินสองคนกับพ่อ กับเมียกับลูก บ่เบิดครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้กิน ที่สำคัญหลักๆ คือ ถ้าลดรายจ่ายได้ ถึงแม้บ่ค่อยมีรายได้ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เรามีอาหารการกิน เดี๋ยวไปถ่ายเสาไฟที่เฮ็ดแล้วมื้อวานให้เบิ่งครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ